เฮ้ย โหเงินทั้งนั้นเลยนี่เฮ้ยบนต้นไม้ก็ไม่มีแต่ก็ช่างเหอะ
ผมไม่ทำได้ไหม
ไม่ได้ จะกินไหมฮะข้าวเย็นอะ เออก็แค่นั้นแหละ
เฮ้ยแปลกดีเว้ยเอาเด็กใส่ถังทำไมวะน่ะ หรือถ่ายละครกันวะ
จอดก่อนครับจอดก่อน ผมขอตรวจสอบรถคุณหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าถังเนี่ยคุณใส่อะไรมาไหมครับ
อ๋อไม่ได้ใส่ค่ะพอดีว่าถังเนี้ยจะเอาไปใส่น้ำที่บ้านค่ะ
งั้นผมขออนุญาตตรวจค้นหน่อยนะครับ เฮ้ย ไอ้หนูมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ออกมาออกมา
มานี่หนู
เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันนะหนูทำไมหนูถึงมาอยู่ในถังเนี่ย
นี่คุณลักพาตัวเด็กเหรอครับเนี่ย
ลักพาตัวอะไรคะ ฉันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องเข้าไปได้ยังไงอะ ไม่รู้จักน้องด้วยซ้ำเนี่ย
แต่หลักฐานมันก็ชี้ชัดนะครับ ไหนคุณลองอธิบายมาสิว่าเด็กคนนี้ไปอยู่ในถังของคุณได้ยังไง
เฮ้ย ไอโฟนหลานจริงๆด้วยอ่ะป้าคิดว่าป้าจะไม่เจอหลานซะแล้วอ่ะ
นี่คุณรู้จักเด็กคนนี้ด้วยเหรอครับ
รู้จักสิคะ เนี่ยหลานของฉันเองค่ะ ถูกผู้หญิงคนนี้ลักพาตัวมาฉันแค่เข้าไปซื้อของแป๊บเดียวเองอะ
นี่เธออย่ามาใส่ร้ายฉันมั่วๆนะฉันไม่ได้ทำ เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกคุ้นหน้าเธอจัง เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะขโมยรถเหรอ คุณตำรวจคะขโมยค่ะขโมย
อีบ้าเอ้ย
เฮ้ยจะหนีไปไหนอะ
อีบ้าเอ้ยหลบไหนดีวะ เฮ้ยหลบนี่เดี๋ยวก่อนด้วย
เฮ้ย หายไปไหนแล้วเนี่ย หัวขโมยสมัยเนี้ยมันกล้าขโมยกลางวันแสกๆเลยเหรอ
อีบ้าเอ้ย อย่าให้ฉันเจอแกอีกนะคอยดูฉันจะแก้แค้นแก เฮ้ยเสียเลิกหมด
เฮ้ย ฉันจำได้แล้ว เธอที่ขโมยรถเมื่อวานนี่ อ๋อ นี่เธอต้องการจะแก้แค้นฉันใช่ปะ
แกคงแก้แค้นอะไร พูดเรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องเลย
คุณตำรวจคะ ผู้หญิงคนนี้เขาใส่ร้ายฉันค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยไปเห็นตอนที่เขาขโมยรถ เขาก็เลยคิดแก้แค้นฉันค่ะ
แล้วคุณมีหลักฐานหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีหลักฐานอ่ะ ก็จับตัวเขาไม่ได้นะครับ
นั่นสิ แล้วเธอมีหลักฐานหรือเปล่า แต่ว่าฉันเนี่ยมีหลักฐานว่าเธอเนี่ยขโมยหลานฉันไป คุณตำรวจคะ จับมาเลยค่ะ
เฮ้ย ปล่อยฉันนะ ฉันบอกว่าฉันไม่รู้เรื่อง ฉันไม่ได้ทำไงคะ
คุณตำรวจคะ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้วเนี่ย ฉันกับหลานขอตัวก่อนนะคะ
โอ๊ย กลับมาก่อน
สมน้ำหน้า อยากมาแส่เรื่องของฉันดีนะ
โอ๊ย ก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยทำไมมอเตอร์ไซค์คันนี้มันคุ้นๆจัง ขอโทษครับคุณตำรวจ ไม่ทราบว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ของใครเหรอครับแล้วเจ้าของไปไหนเหรอครับ
อ๋อ เมื่อเช้าเราจับตัวผู้หญิงคนหนึ่งไว้อะครับ ผมเห็นว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่ลักพาตัวเด็ก ตอนเนี้ยอยู่ที่สถานีตำรวจครับ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ เอ๊ะ เมื่อเช้าเราก็เห็นผู้หญิงอุ้มเด็กเข้ามาถังเองนี่หว่า แล้วทำไมกลับกลายเป็นคดีลักเด็กไปได้อะ เออ กล้องหน้ารถไง8 โมง นี่ ไม่ได้การละ เราต้องช่วยผู้หญิงคนนั้น
ให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจดีๆนะครับ โทษหนักอาจจะได้เป็นเบา
ขอโทษครับคุณตำรวจ ผมมีหลักฐานที่จะไปพิสูจน์ว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
จริงเหรอคะ
นี่ครับ
คือผมต้องขอโทษคุณจริงๆด้วยนะครับ คุณไม่ใช่คนร้ายจริงๆด้วย
ไม่เป็นไรค่ะคุณตำรวจ ถ้างั้นฉันขอดูคลิปหน่อยนะคะ คุณตำรวจคะ ผู้หญิงคนนี้ไงคะที่ฉันบอกที่ด่านนะคะ เมื่อวานอ่ะเขาตั้งใจไปขโมยรถค่ะ แต่ว่าฉันไปขวางเอาไว้ ฉันว่าเขาอ่ะคงคิดแค้นฉันก็เลยหาทางเอาคืนนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้กล้องจากหน้ารถของคุณอ่ะ ฉันแย่แน่ๆเลยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับผม ยินดีครับ ผม ชื่อมดนะครับ
อืม ฉันชื่อบิวค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้น ให้ผมพาคุณไปเอารถไหมครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับเชิญครับ
คุณครับ ลองด้วยครับ
ป้าแอนครับ ป้าแอนครับ ผมหิวข้าว
หิวข้าว แล้วมาบอกฉันทำไมวะ
ก็ป้าบอกว่าถ้าผมเข้าไปอยู่ในถังนั่น ป้าจะพาผมไปกินข้าวเย็นไม่ใช่เหรอครับ
เออ ก็ได้วะ เฮ้ยน่ารำคาญจริงเลยไปลุกขึ้น
ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับที่เข้าใจคุณผิดอะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ใครเห็นเนี่ยก็ต้องเข้าใจผิดเป็นธรรมดา โชคดีนะคะ ได้กล้องหน้ารถจากคุณมดช่วยเอาไว้ ถ้างั้นฉันขอเอารถกลับเลยนะคะ เธอผู้หญิงคนนั้นไงคะคุณตำรวจที่จะขโมยรถเมื่อวานนะคะ
เอ้า ไปค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะคุณตำรวจจับฉันทำไมอะจับมันสิมันต่างหากที่ลักพาตัวเด็กอะ
คุณตำรวจอะคงจับคุณบิวไม่ได้หรอกครับ เพราะผมมีหลักฐานว่าคุณบิวถูกใส่ร้าย
หลักฐานอะไร พวกแก คอยดูนะถ้าฉันออกมาได้เมื่อไหร่เนี่ยฉันจะแก้แค้นพวกแกให้หมดเลย
ไปจ้า ไปโรงพัก
อุ้ยไปอีกดิวะไปบอกให้ไป
หนู ไม่เป็นไรแล้วนะ
ถ้าป้าแอนโดนจับแล้วผมจะอยู่กับใครล่ะทีนี้
อ้าวแล้ว พ่อกับแม่หนูล่ะ
พ่อแม่ของผมเสียไปแล้วครับ เหลือแต่ป้าแอน แต่ตอนนี้ป้าแอนโดนจับไปแล้ว ผมไม่รู้จะทำยังไงดีครับ
นี่ เอางี้ไหม น้าเป็นครูนะ สอนที่โรงเรียนไม่ไกลจากนี้หรอก ไปอยู่ที่นั่นไหม ถ้าอยู่ที่นั่นอ่ะเขามีหอพักด้วยนะ เล็กอย่างอ่ะ หนูก็จะได้เรียนฟรีด้วย
จริงเหรอครับ ผมจะได้เรียนฟรีจริงๆเหรอ ขอบคุณนะสองคนมากเลยนะครับ
หนูคงจะหิวแน่เลยใช่ไหม ถ้างั้นเอางี้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาอะไรกิน เราก็ไปเก็บของที่บ้านหนู แล้วก็ค่อยเอาของเนี่ยเข้าหอพักของโรงเรียนนะมด ไป
ไป
รีบๆนะครับ เวลาจะหมดแล้ว ไข่ต้มของใครเปลือกไข่หลุดออกหมด ก็เข้ารอบได้เลยครับ
โอ๊ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว อ่อน เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ ฉันขอถามหน่อยค่ะ เรามาคัดเลือกเป็นพี่เลี้ยงให้คุณทอฝันไม่ใช่เหรอคะ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอะคะ
เพราะว่าคุณพ่อของหนูจะต้องการคนที่แข็งแรงที่สุดมาเป็นพี่เลี้ยงของหนูยังไงล่ะคะ พ่อบ้านคะ ดูสิคะว่าไข่ต้มของใครเปลือกหลุดออกแล้วบ้าง
ครับคุณหนู ไข่ต้มกระเทาะเปลือกออกหมด ผ่านเข้ารอบ
ของกล้วยกล้วยจะให้ฉันสายก้นกระเทาะเปื่อยสักกี่แผงเนี่ยฉันก็ยังไหว
มีเปลือกไข่ติดนิดหน่อย คุณหนูทอฝันว่ายังไงครับ
ผ่านก็ได้
ไม่ผ่าน
โถเว้ยอะไรวะเนี่ยสายจนก้นจะหลุดอยู่แล้ว วิธีคัดเลือกพี่เลี้ยงบ้าบออะไรเนี่ย เสียเวลาชะมัดเลย
เหลือ2คนแล้วสินะ เริ่มบททดสอบต่อไปได้ เกมเนี้ย ง่ายๆใครก็ตามที่นั่งทับลูกโป่งจนแตกหมดคนนั้นชนะ
เรื่องกล้วยๆหนูเนี่ยเตรียมตัวเรียกฉันว่าคุณพี่เลี้ยงได้เลย
เอาล่ะ เตรียมตัว ระวัง เริ่ม
บ้าเอ้ย
เกือบไปแล้วเรา
เอาไงดีครับคุณหนู
งั้นก็ตัดสินกันที่บททดสอบสุดท้ายเลยก็แล้วกัน แต่ตอนเนี้ยหนูหิวแล้วไม่มีอารมณ์จะตัดสินแล้ว
ครับคุณหนูพักทานอาหารกันนะครับเดี๋ยวคุณเบย์จะเข้ามารับประทานอาหารด้วยครับ
อุ๊ย นี่จะได้กินข้าวกับคุณเบย์เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับแล้วบททดสอบสุดท้ายคุณเบย์จะเป็นคนตัดสินเอง เชิญเข้าไปในบ้านก่อนครับ
พวกคุณสองคนเองสินะครับที่ผ่านเข้ามาถึงรอบสุดท้ายอ่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบย์ฉันชื่อกี้นะคะ ยินดีที่รู้จักค่ะ หวังว่าคุณเบย์เนี่ยจะรับกี้ไว้พิจารณานะคะ กี้เป็นคนที่รักเด็กมากเลย พร้อมจะมาเป็นพี่เลี้ยงของทอฝันสุดๆไปเลยค่ะ
กระตือรือร้นแบบนี้เนี่ยดีนะครับผมชอบ
คุณเบย์ทานนี่นะคะ จะได้บำรุงร่างกาย
ทำไมไม่ทานล่ะคะ ไหนบอกว่าหิวยังไงล่ะคะ
หนูกินไม่ลงอะค่ะ
ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าคะ
เปล่า
ถ้าอย่างนั้น ทานหน่อยนะคะ ทานค่ะ
คุณเบย์อะ
ติดคุยธุระอยู่ครับ
แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มบททดสอบสุดท้ายสักทีล่ะ
คุณเบย์ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่นาย บอกฉันมาสิว่าบททดสอบสุดท้ายเนี่ยมันคืออะไร ถ้านายบอกฉันเนี่ย แล้วฉันชนะได้เป็นพี่เลี้ยงขึ้นมา ฉันจะตอบแทนนายอย่างงามเลย
บททดสอบสุดท้ายไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่ทำการแสดงให้คุณเบย์พอใจ ถ้าคุณเบย์ชอบใคร คนนั้นก็ชนะ
เออเดี๋ยวนะคะ ฉันงงอะค่ะ ทำไมต้องทำให้คุณเบย์พอใจด้วยอะคะ ในเมื่อเรามาสมัครเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะ
นี่เธอจะสงสัยอะไรนักหนา คงเป็นเพราะว่ากลางวันเนี่ยดูแลเด็ก ส่วนกลางคืนเนี่ยก็คง entertain พ่อละมั้ง
ตามนั้นแหละครับ เตรียมตัวกันไว้ให้พร้อมนะครับ
หนู เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หนูปวดท้องค่ะ
ปวดท้องเหรอ ไปหาหมอไหม ไหวหรือเปล่า
ไม่ได้นะคะ ยังคัดเลือกไม่เสร็จเลย ถ้าไปหาหมอบททดสอบสุดท้ายก็จะต้องเลื่อนไปอีก
แต่ว่าหนูปวดท้องขนาดเนี้ย ต้องไปหาหมอ บททดสอบอะเลื่อนไปก่อน ไม่เป็นไรหรอก
เมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ
ก็เลื่อนการแข่งขันไง
ไม่ได้เหลืออีกแค่บททดสอบเดียวเนี่ย ฉันไม่ยอมหรอก
แต่ว่าเด็กป่วยอยู่นะ ไม่เห็นเหรอ
แล้วไง
แล้วไง แล้วไงก็ต้องพาเด็กไปหาหมอไง ไอ้บททดสอบอะทำเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาขวางทางฉันเด็ดขาด ฉันกำลังจะได้งานนี้ ฉันจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนเนี่ยมาขวางทางฉันเด็ดขาด ส่วนเด็กคนเนี้ยเป็นลูกของคุณเบ ยังไงคุณเบเนี่ยก็ไม่ยอมปล่อยให้ลูกเขาตายหรอก
นี่ เธอพูดแบบนี้ได้ยังไง เรามาสมัครเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะ แค่นี้ยังละเลยเลย แล้วจะดูแลเด็กได้ยังไง
ทำไมจะพูดไม่ได้ อย่าทำตัวเป็นนางเอกหน่อยเลย เธอมาที่เนี่ยก็เพราะอยากอัพสถานะตัวเองเหมือนกับฉันนั่นแหละ ที่เนี่ยเขาจ่ายค่าเลี้ยงดูตั้ง50,000ฉันจะไม่ยอมให้เธอมายกเลิกการแข่งขันง่ายๆหรอก <laughs> เธอรู้ตัวว่าจะแพ้ละสิ ก็เลยยื้อเวลา ส่วนเธออะแค่ปวดท้องอะมันไม่ตายหรอก อดทนหน่อยแล้วกัน
คุณเบพร้อมแล้วครับ เชิญคุณทั้งสองคนเข้าไปหาคุณเบได้เลยครับ
ค่อยเดินนะคะ
เอาละครับ ใครจะเริ่มการแสดงก่อน
กี้ค่ะ กี้ขอเริ่มคนแรกเลยแล้วกันนะคะ Music
สุดยอดไปเลยครับ ผมเนี่ยชอบมากๆเลย
ชอบแบบเนี้ยก็เลือกกี้สิคะ
แหม ใจเย็นก่อนสิครับ ผมขอดูโชว์ของคุณแอนก่อนสิ เอาเลยครับคุณแอน ผมรอดูอยู่
ค่ะ
เอ้า เต้นสิครับ เต้นสิ
สงสัยจะเต้นไม่เป็น
คุณเบคะ ทอฝันไม่สบายอะค่ะ เราต้องรีบพาไปหาหมอด่วนเลยนะคะ
ทอฝันลูก ลูกไม่สบายเหรอลูก
ปวดท้องค่ะ
งั้นไปหาหมอไหมลูก
แล้วการคัดเลือกสุดท้ายล่ะคะ ถ้าหนูไปหาหมอ การคัดเลือกสุดท้ายจะทำยังไงล่ะคะ
งั้นก็เลื่อนไปก่อน
อุ๊ย ไม่ได้นะคะ การคัดเลือกเนี่ยจะจบอยู่แล้ว ทอฝันจ๊ะ หนูทนอีกนิดนึงได้ไหมจ๊ะ นะ
งั้นก็ อดทนอีกหน่อยนะลูก คุณแอนครับ เต้นเลยครับ
คุณเบคะ นี่คุณจะบ้าหรือเปล่าคะ นี่ลูกตัวเองนะคะ คุณจะหมกมุ่นดูพี่เลี้ยงเต้นโชว์อะไรนักหนาเนี่ย คุณไม่ห่วงลูกตัวเองบ้างหรือไง
นี่เธออย่ามาเรื่องมากได้ไหม ถ้าโลกสวยขนาดนั้นเนี่ยก็ถอนตัวไปซะ ฉันเนี่ยจะได้ชนะ คุณเบเนี่ยจะได้พาทอฝันไปโรงพยาบาลไง
ถ้าอย่างนั้นฉันขอถอนตัวค่ะ
คุณแน่ใจนะครับคุณแอน
ฉันแน่ใจค่ะ แต่ว่าฉันว่าตอนนี้รีบพาทอฝันไปหาหมอก่อนเถอะค่ะ เธอเป็นแบบนี้มาชั่วโมงนึงแล้วนะคะ
งั้นแปลว่ากี้ชนะได้เป็นพี่เลี้ยงของทอฝันแล้วใช่ไหมคะ กี้ดีใจสุดๆไปเลยค่ะ
คุณเบ ทำไมยังนั่งนิ่งอยู่ล่ะคะ ไม่พาทอฝันไปหาหมอ ถ้าเกิดว่าคุณไม่พาไปอ่ะ ฉันพาไปเอง ทอฝัน ไหนบอกว่าปวดท้องยังไงล่ะคะ
หนูก็แค่แกล้งเล่นไปงั้นเองล่ะค่ะ
ทอฝันทำแบบนี้ทำไมคะ รู้ไหมว่าเป็นห่วงมาก
ก็เพราะว่าอยากรู้ไงคะ ถึงทำแบบนี้ ใช่ไหมล่ะคะพ่อ
ใช่ครับ
นี่มันอะไรกันอะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ทอฝันเนี่ยเขาอยากจะค้นหาพี่เลี้ยงคนใหม่ด้วยตัวของเขาเอง ผมก็เลยให้เขาเนี่ยคิดบททดสอบขึ้นมา แล้วก็ทำตามที่เขาอยากทำเลยครับ ทอฝันลูก พี่เลี้ยงหนูเนี่ยลาออกไปตั้ง5 คนแล้วนะ นี่หนูไปแกล้งเขาทำไมอ่ะ
ก็พี่เลี้ยงที่พ่อหามา มีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูไม่ได้อยากจะมาเป็นพี่เลี้ยงหนูเลยอ่ะ แต่อยากจะเป็นแม่เลี้ยงหนูมากกว่า
แล้ว ทอฝันจะให้พ่อทำไงจ๊ะ
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะคัดเลือกเอง แต่หนูจะคัดเลือกและคิดบททดสอบด้วยตัวเองค่ะ
เอางั้นเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะ
กี้ครับ คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า บททดสอบเนี้ย เป็นบททดสอบของลูกสาวผมในการคัดเลือกพี่เลี้ยงคนใหม่ คนที่คุณควรจะใส่ใจมากที่สุดเนี่ย คือลูกสาวผม ไม่ใช่ผม
ใช่ หนูทำเป็นปวดท้องจะตาย แต่เจ๊คนเนี้ยก็ไม่สนใจหนูสักนิด แถมยังมาพูดจาไม่ดีใส่หนูตอนพักอีกด้วย
ทอฝันจ๊ะ หนูอะจำผิดหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ผิดหรอก ฉันก็ได้ยิน หุบปาก
นี่คุณ ทำไมมาพูดจาแบบนี้ในบ้านของผม คุณออกไปได้ละ คุณหนุ่มครับ ส่งแขก ไปครับ
ไม่นะ
ยินดีต้อนรับนะคะ คุณพี่เลี้ยงคนใหม่
ขอบใจนะจ๊ะ
ผมต้องขอบคุณคุณด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นห่วงลูกสาวผมจากใจจริงนะครับ คุณเนี่ยยอมเสียสละแม้กระทั่งตำแหน่งงานที่จะทำให้ชีวิตคุณสุขสบาย ต่อจากนี้ถ้าคุณขาดอะไรเนี่ยบอกผมได้นะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณเวย์